สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาตามหา MR เพื่อการชิงรักหักเหลี่ยม ความเครียดแค้นชิงชัน ความซื่อสัตย์และการให้อภัย เราต้องจัดทัพใหญ่ออกเป็น4ทัพได้แก่ซูมาเต็กโช ปักเต้าเชกุน จีโฮเต้นหยินนำเต้าเชกุนแต่ที่คนฟังหมดแล้วคงงงว่ามันคือตัวละครอะไร ใช่นะครับ มันคือตัวละคร MR ผมกำลังนั่งสุ่มตัวละคร MR อยู่ครับ แล้วตอนนี้ผมก็กดรัวๆฮะ เสียทองไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ผมไม่ได้อะไรเลยครับ หลังจากนั้นผมก็สุ่มไปเรื่อยๆ เริ่มตีตูดไอคนที่มันหมุนวงล้อไป จนในที่สุดผมก็ได้ครับ กวนอู แต่จริงๆผมไม่อยากได้ UR ครับ ผมต้องการ MR ในที่สุดเราก็มี MR ครบถึง 4 ตัวแล้วสินะ ได้เวลาที่เราต้องออกรีวิวกันหน่อยแล้วนะครับ เอาละคุณผู้ชมวันนี้ผมมารีวิวนะครับ ตัวละครระดับ MR นะครับ คือผมหานานมากกว่าจะได้ครบนะฮะตอนนี้ผมมีครบ 4 ตัวแล้วเนี่ยฮะตัวแรกนะครับซูมาเต็กโชนะครับผมปักเตาเชกุลแล้วก็นำเต้าเชกุลแล้วก็จีโฮเต้าหินนะครับผมโหชื่อนี่ค่อนข้างที่อ่านยากนิดนึงนะครับถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยครับเรามาดูตัวแรกกันดีกว่าคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นออกแนวสายโจมตีนะครับมี skill หลบหลีกนะครับแล้วก็มีพลังฟื้นฟูด้วยนะครับมี buff heal ตัวนี้ครับผมเป็นคล้ายๆตัวแท้งนะฮะก็มี buff ยั่วยุศัตรูนะครับผมส่วนตัวนี้น้ำเต้าเชกุล ตัวนี้นี่นะครับเป็นคล้ายๆแนวแบบ support นะครับจะมีฟื้นคืนชีพนะครับแล้วก็มีสถานะ CC ติดมึนนะฮะส่วนในมาตัวสุดท้ายนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวขโมย buff นะฮะแล้วก็มีทำการ CC ศัตรูด้วยนะครับติดพิษศัตรูโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าฝั่งของ skill กันดีกว่านะฮะนี่ฮะเราไปดูตัวแรกดีกว่าครับ skill สายฟ้าฟาดเนี่ยครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเป็นตัวแนวหลบหลีกผมนี่ฮะจะมีการเพิ่ม buff ตัวเองนะเพิ่มการหลบหลีกของตัวเองเนี่ย 80% เลยนะครับเวลา 15 วิ นะครับผมเข้าจู่โจมตีต่อเนื่องกับที่จะใบศัตรูอันนี้เป็น skill CC นะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP สูงสุดนะฮะอันนี้ความรู้อันลืมรับอันนี้เพิ่ม damage ของตัวเองลบล้างสถานะ ก็ skill พื้นฐานจะมีประมาณนี้นะครับ4 skill นะครับไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับผม ตัวนี้ปักต้านี้ก็เป็นตัวแท้งนะครับดู buff ไปดีกว่า ตัวแรกนะฮะนี่ฮะยั่วยุศัตรูตัวนั้นทำให้เป้าหมายที่อยู่ใกล้จุดตำแหน่งนะครับทำให้เป้าหมายติดปืนเป็นเวลา 7 วินาทีนะฮะนี่ฮะอันนี้แจก CC ไปด้วย ดาวจระเข้เพลงดาบ 7 วิถีแม้จะดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยพลังที่มิอาจคาดเดาได้ทุกครั้งที่ combo skill ที่2จะเปลี่ยน 10% ของ damage ที่ทำเป็น HP ตัวเองก็โจมตีไปด้วยเพิ่มเลือดตัวเองไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดของตัวเองนะครับผมอันนี้ฮะพลังจากธรรมชาติเป็นพลังขีดจำกัด เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับเพิ่มพลังป้องกันกับตัวเอง 30 วินาที พร้อมกับเพิ่มโล่ป้องกัน debuff 20 วินะครับตัวนี้เหมาะกับการเอาไปยืนแท้งข้างหน้านะฮะนี่คือ skill พื้นฐานที่มีนะครับถ้ายังไม่ได้อัพดาวนะประมาณนี้ ตัวต่อไปครับผมหนำเต้าเชกุลนะครับตัวนี้เป็นแนว feel แบบว่าตัว buff แล้วก็แจก CC ด้วยนะครับผมนี่ฮะ อันนี้คือจะเอาเรือยักษ์เข้าชนและเพิ่มอัตรา critical 100% นะครับผม แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ติดมือด้วยนะฮะ skill นี้ ส่วนอันนี้ ก้นบึ้งความกลัวจงหวาดกลัวและหวั่นเกรงต่อเพลงกระบี่แห่งท้องทะเลของข้า มีโอกาสที่สุดจะแค่แช่แข็งเป้าหมายนะครับผมเนี่ยก็แจก CC อีกนะฮะอันนี้ก็เพิ่ม ATK ตัวเอง นะครับผม พลังอมตะ เป็นผู้ที่มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ทุกการต่อสู้จะสามารถคืนชีพได้1ครั้งนะครับสามารถสร้างโล่คุ้มกันได้ debuff 20 วินาทีนะฮะก็สามารถเกิดได้นะฮะคืนชีพได้1ครั้งว่าโกงนะ skill เนี้ยคือเราตายแล้วสามารถเกิดได้ด้วยนะฮะ debuff 20 วิโอเคและทุก5วินาทีจะเพิ่มความโกรธให้50 แต้มโอ้โห น่าลองใช้นะฮะ ตัวสุดท้ายดีกว่านะฮะตัวสุดท้ายนี่จูบแห่งเถ้าถ่านนะครับตัวนี้ก็เป็น feel แจก CC เหมือนกันนะครับยิงไกลนะฮะ ก็จะสร้าง damage ศัตรูทั้งหมดนะครับสุ่มขโมย buff 6 อย่างและสลับ debuff ของฝ่ายเรา 6 อย่างให้กับศัตรู ก็คือขโมย buff ของฝั่งตรงข้ามมาเป็น buff ดีมานะฮะโอ้โหบอกเลยว่า น่าลองใช้นะครับทั้งหมดของฝ่ายของศัตรูลดความโกรธทั้งหมดของเป้าหมายโอเค มือ เนตรจอมมารกัดกร่อนวิญญาณด้วย ดวงตาจอมมารมีโอกาสที่จะให้ติดมึนนะครับผมโอเคนี่ถ้าเกิดเราอัพเยอะขึ้นมันก็จะ มีโอกาส damage ออกมากขึ้นนะฮะแต่นี้คือแต้มผมหมดแล้วนะครับผมอัพไปเยอะอ่ะผมอัพก่อน รอตั้งนานนะผมเนี่ย skill เต็มแล้วนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีบอกขึ้นสร้าง damage เป้าหมาย 51.8% บวก184 แต้มคือถ้าเราอัพ skill เยอะก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็น skill buff ปกตินะครับเพิ่มเลือดตัวเองอันนี้ฮะลมหายใจพิษ ก็คือจะทำให้ศัตรูติดพิษ 30% นะครับและลดอัตรา heal ศัตรูลง 20% คือถ้าเราใส่ลมหายใจพิษศัตรูไปเนี่ยอีกฝั่งก็จะทำให้ heal ยากขึ้นนะครับเพราะว่าติดพิษอยู่นะลดอัตราการ heal คือจากที่ heal 1,000ก็ลดมา 20% นะครับประมาณนี้โอเค แต่เราลองไปรบกันหน่อยดีกว่า โอเคฮะเดี๋ยวเราไปออกรบกันหน่อยดีกว่านะครับไปนี่เลยลู่น่าน นะครับ นี่เราจะลงแค่4ตัว เฟี้ยวๆเลยนะครับผมเพราะเรามี ทางด้านฝั่งของ MR สุดเทพแล้วนี่จริงๆผมมีตัว UR ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้จัดลงที่เรามารีวิวตัว MR นะฮะนี่ผมเอาตัวแรกลงไปเลยนะครับปักเต้าเชกุลนะครับเป็นตัวแท้งนะครับที่เหลือก็ยืนแนวหลังครับ
戦闘開始。
เราอ่อนให้ศัตรู4ตัวก็พอนะฮะไม่ต้องลงเยอะ ไปเลยเริ่มสงคราม โอเคครับผมจะกด auto นะฮะ นี่ไงดูดซับดูดซับ
天の力。
เอาวะลมหายใจมังกร นี่ครับผม นี่ครับผมติด stun
光。
จบครับผมมันคือมันด่ามันง่ายหรือตัวผมโหดนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอ้โห นะฮะต้องใจด้วยตัว U ตัว MR นี่มันโกงมากๆนะฮะ โอเคฮะ เราไปตีอีกสักเมืองดู คือเราด่านง่ายไงนะฮะ
開始。お前たちもう酒を飲むなよ。
เราต่ออีกด่านหนึ่ง
開始。
คือเราตีตัวง่ายเพื่อที่จะว่า
なよ。
เราจะได้ดูโหดเนี่ย ถ้าเราไปตีตัวโหดแต่เราสู้ไม่ได้ ทีเดียวล่วง นี่ครับผมจัดเรือสำเภาไปหนึ่งที แตกหมด แตกหมด ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้ skill auto ก็กดเองก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนถ้าใครจำได้ว่าจะกดตรงไหนอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ เป็นไงฮะตัวละคร MR ใครอยากได้นะครับ ตอนนี้กำลังแบบว่าแจกฟรีกันด้วยนะครับ ผมสามารถโหลดมาได้กันได้นะครับผม โอเค ผมลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ